ผมคิดว่าการที่ ผู้ป่วยด้วยกันได้คุยกัน มันถือว่าเป็นการบำบัดรักษาอย่างหนึ่งครับ ในความคิดของผม ซึ่งมันก็ช่วยผมได้มากจริงๆ และผมก็เข้าใจดีว่าคนที่ไม่เคยป่วยซึมเศร้า ทำไมถึงไม่เข้าใจคนเป็นซึมเศร้า มันเหมือนกับว่า ผู้ป่วยซึมเศร้าเป็นปลา และคนที่ไม่ป่วยเป็นนก แล้วมีอยู่วันหนึ่งปลาก็ขึ้นมาเล่าให้นกฟังว่า นกนก รู้ไหม ในน้ำนั่นน่ะ มันลึกมากเลยนะ มันสวยมากเลยนะ แล้วมันก็มืดมากด้วย ผมเชื่อว่าเจ้านกตัวนั้นน่ะ ฟังยังไงก็ไม่เข้าใจครับ ยังไงก็จินตนาการไม่ออก มันก็เหมือนกับว่าคนที่ไม่ได้ป่วย เขาไม่มีทางที่จะเข้าใจคนที่ป่วยที่เป็นซึมเศร้าได้แน่นอน ซึ่งความคาดหวังของผู้ป่วยซึมเศร้าเอง ผมว่าไม่ควรคาดหวังให้คนที่ไม่ได้ป่วยเข้าใจเราครับ